นี่คือบทความเรื่อง เยียวยาความสัมพันธ์ที่คุณมีกับเงิน 3 ความเชื่อที่ต้องเปลี่ยนเพื่อเปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง ที่จะช่วยปลดล็อกบล็อกทางการเงินที่ลึกที่สุดให้กับคุณ ฉันอยากจะชวนคุณมาตอบคำถามที่อาจจะรู้สึกอึดอัดใจเล็กน้อย แต่เป็นคำถามที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งในชีวิต คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อคุณนึกถึงเงิน ลองซื่อสัตย์กับตัวเองดูนะคะ คุณรู้สึกถึงความสุข ความเป็นไปได้ ความอิสระ หรือลึกๆแล้ว คุณรู้สึกถึงความกังวล ความเครียด ความรู้สึกผิด หรือแม้กระทั่งความรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีและไม่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณ ความจริงที่น่าทึ่งก็คือ สถานการณ์ทางการเงินภายนอกของคุณในตอนนี้ เป็นเพียงกระจกที่สะท้อนความสัมพันธ์ภายในของคุณ ที่คุณมีกับพลังงานที่เรียกว่าเงินเท่านั้น วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงเทคนิคการหาเงิน แต่เราจะมาทำสิ่งที่ลึกซึ้งและทรงพลังกว่านั้น เราจะมาเป็นนักบำบัดที่จะช่วยเยียวยาความสัมพันธ์ที่อาจจะบิดเบี้ยวนี้ ให้กลับมาสมบูรณ์แข็งแรง และค้นพบ3ความเชื่อที่ฝังลึกที่สุด ที่คอยผลักไสความมั่งคั่งออกไปจากชีวิตของเราค่ะ ความจริงข้อแรก เงินเป็นเพียงพลังงานที่เป็นกลาง ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่า เงินไม่ใช่สิ่งที่ดี และไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย เงินเป็นเพียงพลังงานที่เป็นกลางเหมือนกับกระแสน้ำ กระแสน้ำสามารถใช้เพื่อหล่อเลี้ยงสวนให้งอกงาม หรือจะใช้เพื่อทำลายล้างทุกสิ่งก็ได้ พลังของมันขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้ใช้ ดังนั้น ปัญหาจึงไม่เคยอยู่ที่เงิน แต่อยู่ที่ความเชื่อและโปรแกรมที่เราถูกปลูกฝังมาเกี่ยวกับเงินต่างหาก และข่าวดีก็คือ ทุกโปรแกรมสามารถติดตั้งใหม่ได้เสมอ 3 ความเชื่อที่ต้องเปลี่ยนเพื่อเปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง 1. ความเชื่อเก่า เงินเป็นสิ่งหายาก และต้องทำงานหนัก แทบตายถึงจะได้มา ที่มาของความคิดนี้ อาจจะมาจาก เราได้ยินประโยคเหล่านี้มาตั้งแต่เด็ก เช่น เราไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด เงินไม่ได้งอกมาจากต้นไม้ ทำให้เราเชื่อมโยงการหาเงินเข้ากับความเหนื่อยยากและความเจ็บปวด ผลกระทบ คุณจะสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยการดิ้นรน คุณอาจจะผลักไสโอกาสง่ายๆออกไป เพราะรู้สึกว่ามันดีเกินจริง และคุณจะไม่มีวันรู้สึกมีความสุขกับการหาเงิน วิธีเยียวยาและติดตั้งความเชื่อใหม่ ความเชื่อใหม่ที่ต้องตอกย้ำ เงินไหลมาหาฉันอย่างง่ายดาย สบายสบาย และจากหลากหลายช่องทางที่คาดไม่ถึง การลงมือทำ สร้างสมุดบันทึกหลักฐานแห่งความง่ายดายขึ้นมาค่ะ ทุกครั้งที่เงินหรือโชคลาภเข้ามาหาคุณแบบง่ายดาย ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน ให้จดบันทึกไว้ เช่น วันนี้เพื่อนเลี้ยงกาแฟ วันนี้ได้ส่วนลดพิเศษ วันนี้เก็บเงินได้ 10 บาท การทำเช่นนี้คือการฝึกสมองของคุณ ให้มองหาหลักฐานที่จะมาสนับสนุนความเชื่อใหม่ของคุณ ความเชื่อเก่า คนรวยคือคนโลภ เห็นแก่ตัว และเป็นคนไม่ดี ที่มาของความคิดนี้ อาจจะมาจาก ละคร นิทาน หรือคำพูดที่ได้ยินบ่อยๆ ที่มักจะสร้างภาพให้คนรวยเป็นตัวร้าย ผลกระทบ นี่คือบล็อกที่อันตรายที่สุด เพราะมันสร้างความขัดแย้งในใจ จิตสำนึกของคนอยากรวย แต่จิตใต้สำนึกที่เชื่อว่า คนรวยเท่ากับคนไม่ดี จะทำทุกวิธีทางเพื่อปกป้องไม่ให้คุณกลายเป็นคนไม่ดี มันจึงคอยบ่อนทำลายโอกาสทางการเงินของคุณอยู่เสมอ วิธีเยียวยาและติดตั้งความเชื่อใหม่ ความเชื่อใหม่ที่ต้องตอกย้ำ เงินคือเครื่องมือขยายความดี ฉันสามารถเป็นทั้งคนรวยและคนดีที่ช่วยเหลือโลกใบนี้ได้ การลงมือทำ มองหาต้นแบบ ค้นหาเรื่องราวของเศรษฐีใจบุญ หรือคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วใช้เงินสร้างคุณค่าให้กับโลกมากมาย เพื่อลบล้างภาพจำเก่าๆ ฝึกอย่างอวยพรความมั่งคั่งของผู้อื่น เมื่อคุณเห็นคนขับรถหรู หรือเห็นใครประสบความสำเร็จ แทนที่จะรู้สึกอิจฉา คุณลองอวยพรเขาในใจว่า ยอดเยี่ยมเลย ขอให้เขามีความสุขและมั่งคั่งยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะ การทำเช่นนี้คือการเปลี่ยนคลื่นของคุณจากความขาดแคลน ไปสู่ความชื่นชมยินดี ซึ่งเป็นคลื่นเดียวกับความมั่งคั่งค่ะ ความเชื่อเก่า ฉันไม่คู่ควรกับเงิน หรือฉันจัดการเงินไม่เป็น ที่มาของความเชื่อนี้ อาจจะมาจากความผิดพลาดทางการเงินในอดีต หรือความรู้สึกไม่เห็นคุณค่าในตนเองที่ฝังลึก ผลกระทบ คุณจะผลักไสเงินออกไป เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอที่จะได้รับมัน หรือเมื่อได้เงินมา คุณก็จะรีบใช้มันให้หมดไปอย่างรวดเร็ว ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจ เพื่อพิสูจน์ความเชื่อของตัวเองว่า เห็นไหม ฉันจัดการเงินไม่เป็นจริง ๆ ด้วยสิ วิธีเยียวยาและติดตั้งความเชื่อใหม่ ความเชื่อใหม่ที่ต้องตอกย้ำ ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งทุกรูปแบบ และฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยมขึ้นในทุกๆวัน การลงมือทำ เริ่มต้นให้เกียรติเงินที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ แค่หนึ่งอย่างเล็กๆ ก็พอค่ะ เช่น จัดเรียงธนบัตรในกระเป๋าสตางค์ให้เป็นระเบียบ ลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายง่ายๆ แค่หนึ่งสัปดาห์ เปิดบัญชีเงินออมใหม่ แล้วใส่เงินเข้าไปจำนวนเล็กน้อยเป็นประจำ การกระทำเล็กๆ ที่แสดงถึงความใส่ใจเหล่านี้ คือการส่งสัญญาณบอกจักรวาล และจิตสำนึกของคุณว่า ฉันพร้อมแล้ว และฉันสามารถดูแลเงินที่มากขึ้นได้ บทสรุปที่ทรงพลัง เงินไม่ได้วิ่งหนีคนดี แต่มันจะวิ่งเข้าหาคนที่รู้สึกดีกับมัน จงเลิกปฏิบัติต่อเงินเหมือนเป็นเจ้านายที่น่ากลัว หรือเป็นผู้ร้ายที่ต้องคอยระวัง แต่จงเริ่มต้นปฏิบัติต่อมันเหมือนเป็นเพื่อนที่คอยสนับสนุน เป็นพลังงานที่พร้อมจะรับใช้เจตนาที่ดีของคุณ เมื่อคุณได้เยียวยาความสัมพันธ์นี้จากข้างใน คุณจะพบว่า เพื่อนคนนี้อยากจะแวะมาเยี่ยมบ้านและอยู่ในชีวิตของคุณบ่อยขึ้น และนานขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ใจค่ะ คำแนะนำสุดท้าย สัปดาห์นี้ลองเลือกหนึ่งความเชื่อที่คุณรู้สึกว่าตรงกับตัวเองมากที่สุด แล้วลองลงมือทำตามวิธีเยียวยาที่แนะนำดูนะคะ แค่การเริ่มต้นตระหนักรู้ ก็คือการปลดล็อกที่ยิ่งใหญ่แล้ว